555INFINITY chupa chups เบียร์เหรอฮะมันคืออะไรมันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันอยากรู้ปะล่ะถ้าอยากรู้มาดูกันรวมกัน 98% แล้วครับล้อเล่นครับเป็นรูปแบบเบียร์แบบใหญ่มาก เขาไม่ได้จ่ายนะครับเรามาแกะกันดูเลยดีกว่าครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับมา ว่าแต่ก่อนที่เราจะไปทดลองใช้กันผมมีหนึ่งช่องสุดเจ๋งมาแนะนำเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแทน ผมสอนและแบ่งปันประสบการณ์เป็นนักเทรด ถ้าหากคุณสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องการเทรด กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ
นั่นแหละครับเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากมืออาชีพโดยตรงเลยนะครับถ้าสนใจก็ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับนี่ครับวันนี้ผมไปเจอของสุดเจ๋งที่มันแปลกตามมาอย่างหนึ่งครับซื้อที่ท็อปในเซ็นทรัลนะครับนี่ครับมันคือ chupa chups อะไรวะ chupa chups อะไรวะ chupa chups tropical fizz ครับโอ้โหสุดยอด tropical fizz โอ้โห คือมันคืออะไรครับ tropical fizz นี่ tropical นี่แปลว่าแบบเหมือนเขตร้อนแบบอากาศร้อนๆนะครับเพราะว่ามันรูปเหมือนเป็นเบียร์ถ้าแบบว่ากินในตอนอากาศร้อนนะครับแล้ว fizz นะครับ fizz นี่มันคืออะไรครับ freeze เดี๋ยว freeze แบบแช่ต้อง freeze อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกันครับผมเห็นว่าเฮ้ยมันแปลกตาดีเลยคิดว่าน่าจะเป็นของใหม่ของ chupa chups นะครับก็เลยเอามาลองดูครับเอามาลองกินลองรีวิวเพื่อนๆดูนะครับบอกก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้จ่ายนะครับ chupa chups ไม่ได้จ่ายผมนะครับผมรู้แหละว่าผมรีวิวของแบบนี้ต้องมีคนบอกว่าอันแน่เขาจ่ายพี่แน่นอนครับบอกเลยว่าไม่ได้จ่ายครับผมเห็นว่ามันแปลกผมก็เลยเอามารีวิวครับมาวันแล้วเราลองมาดูกันครับก่อนอื่นเราดูที่รอบๆผลิตภัณฑ์กันก่อนดีกว่านะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับมาดูใกล้ๆครับนี่ครับ นี่ครับ chupa chups tropical fizz นะครับที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้ครับเป็นรูปแบบเบียร์แบบใหญ่มากไม่แน่ใจว่าข้างในมันเป็นขวดเบียร์เลยหรือว่าเป็นอะไรยังไงเหมือนกันนะครับนี่บอกว่าเนี่ย I'm a really sophisticated lolipop amazing taste คือมันเป็นอมยิ้มเหรอครับเป็นอมยิ้มเป็นลูกอมแบบรสชาติแบบเหมือนแบบหน้าร้อนใครร้อนโอ้ไม่รู้ผมนี่ไม่รู้เลยครับดูตรงมันก่อนก็ได้ครับอ๋อนี่ครับ chupa chups tropical fizz ผมอ่านถูกแล้วครับ tropical fizz อมยิ้มกลิ่น tropical ครับกลิ่น tropical คืออะไรครับนี่ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะครับไม่รู้ต้องลองดูครับส่วนประกอบสำคัญครับน้ำตาล58ครับกลูโคสไซรัป40ครับรวมกัน98ครับคือไอสารที่มันหวานๆรวมกัน 98% แล้วครับโอ้โหนี่ผมกินอะไรผมนั่งกินลูกน้ำตาลนะครับเนี่ย ใส่สีธรรมชาติแต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติโอ้โหเรียกได้ว่ากินแล้วอร่อยอย่างเดียวพอนะครับกินมากๆไม่ดีนะครับขนมแทบจะทุกอย่างเลยครับกินมากเกินไปไม่ดีครับกินแค่พออร่อยพอหอมปากหอมคอก็พอนะครับอ่ะมาทีนี้ก็ถึงเวลามาแกะกันครับเรามาแกะกันดูเลยดีกว่าครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับมา วับ ดูครับ นี่ โอ้เป็นอมยิ้มอย่างนี้ครับ นี่ครับเป็นอมยิ้มครับมีทั้งหมดกี่อัน มีทั้งหมด5อันครับ ดูกันใกล้ๆชัดๆครับนี่ครับมันก็จะเป็นลูกคล้ายๆแบบแก้วเบียร์ขวดเบียร์นั่นแหละครับโอ้โหผมก็นึกว่าเหมือนเป็นเบียร์ของเล่นเบียร์ชินจังอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อไม่ใช่ครับเป็นอมยิ้มรูปแก้วเบียร์ครับอ๋อ แก้วเบียร์มีฟองด้วยนี่ ทีนี้ครับรสชาติครับหวังว่ารสชาติมันจะไม่ใช่เบียร์นะครับเพราะอ่านจบแล้วมันก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ได้อะไรครับน่าจะพอกินได้นะครับแต่ตรงนี้นี่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับมันเป็นการปลูกฝังให้เด็กรู้จักเบียร์แบบให้อยากกินเบียร์อะไรอย่างนี้นะครับคือนี่เป็นความเป็นส่วนตัวของผมเฉยๆนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้นะครับยังไงก็ตามถ้าผู้ปกครองที่ดูอยู่ซื้ออันนี้ให้ลูกกินแนะนำลูกนะครับเตือนลูกด้วยนะครับว่าอันนี้มันเป็นขนมเฉยๆนะครับโตขึ้นอย่าไปกินเบียร์จริงนะครับไม่ดีครับแอลกอฮอล์ผมไม่สนับสนุนนะครับทีนี้ก็ได้เวลาลองชิมแล้วครับเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงครับมันจะเจ๋งเหมือนหน้าปกมันหรือเปล่านะครับ บอกว่ามันจะเป็นแบบรสชาติที่เย็นสดชื่นอะไรอย่างนี้นะครับว่าเมืองไทยตอนนี้ร้อนมากๆนะครับช่วงอะไรวันนี้นี่ร้อนเหลือเกินร้อนมากๆนะครับโอ้โหผมเพิ่งไปอีสานกลับมานี่อุณหภูมิเขาขึ้นโชว์ดู40องศานะครับโหดมากครับที่โคราชครับโอ้โห มาหวังว่าเจ้า chupa chups tropical fizz นี้จะช่วยแก้ปัญหาความร้อนนี้ได้นะครับเรามาลอง test รสชาติเลยดีกว่าครับ พักตรงคนหนาสักครู่ครับ <laughs> ล้อเล่นครับมา ผมกินกัน กินมันคล้ายๆแบบสับปะรดแบบหวานๆกินเลยเหมือนอะไรอ่ะเหมือนไอ้พวกลูกอมที่เป็นก้อนแข็งๆอ่ะโอ้ผมบอกไม่ถูกอ่ะลองกินเลยดีกว่าครับ กลิ่นแม่ง tropical มาก <laughs> tropical คืออะไร <laughs> ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวกลิ่นมันคล้ายๆกับขนมสักอย่างที่ผมเคยกิน มันคล้ายขนมอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมนึกไม่ออกเดี๋ยว มันเป็นขนมแบบเชิงๆอมยิ้มอย่างนี้นี่แหละมันมีอันนึงที่มันดังมากๆอ่ะเดี๋ยวผมนึกไม่ออกจริง อะไรอ่ะ มันติดอยู่ที่ปากนี่มันเป็นขนมแบบของไทยๆของโบราณที่ผมเคยกินเนี่ยเดี๋ยวรสชาติมันกึ่งๆไปทางแบบสับปะรดนะครับที่ผมบอกอะสีเหลืองๆเนี่ยครับแบบ มันเหมือนอะไรสักอย่างโอ้ยนึกไม่ออกเฮ้ย โอ้ยอมแพ้ครับยอมแพ้คิดแล้วปวดหัวตึบๆเลยนึกไม่ออกจริงๆเป็นขนมที่ผมเคยกินเนี่ยแหละครับแน่นอนถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแบบกลมๆเล็กๆรสชาติมันจะแบบแปลงๆคล้ายๆสับปะรดที่มันแปลงๆนิดๆนะครับเป็นแบบนั้นเลยครับถือว่าอร่อยใช้ได้นะครับปัญหาคือมันผมจำไม่ได้เนี่ยแหละครับถ้าผมจำได้ผมจะอธิบายเพื่อนๆฟังนะครับแต่ก็นั่นแหละครับที่ผมอธิบายรสชาติให้เพื่อนๆฟังนะครับเป็นแบบนี้นะครับส่วนตัวถ้าถามผมว่าชอบไหมเฮ้ยผมไปเล่นผมชอบนะครับรสชาติมันอร่อยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ตอนแรกคาดหวังว่ามันจะรสชาติคล้ายๆเบียร์เหมือนกินเบียร์ซ่าๆเย็นๆอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่ครับมันเป็นรสชาติหวานแบบสับปะรดแปลมๆที่บอกนะครับ <laughs> เฮ้ยผมก็ไม่ค่อยมีความสามารถในการอธิบายรสเท่าไหร่นะครับรู้สึกยังไงก็พูดออกมาแบบนั้นนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจนะครับหรือถ้าใครเคยกินลองคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าเพื่อนๆเคยกินแล้วใช่มันเหมือนขนมอะไรที่เคยกินเมื่อสมัยก่อนนะครับที่ตอนนี้ผมยังพยายามนึกอยู่นึกไม่ออกเลยจริงๆนะครับเนี่ย อะไรมันคืออะไรช่างมันเพื่อนๆลองอ่านคอมเมนต์แล้วกันผมคิดว่าน่าจะต้องมีคนที่เคยกินและก็บอกได้ว่ามันเหมือนกับอะไรนะครับจะได้ประกอบการตัดสินใจซื้อเผื่อเพื่อนๆอยากซื้อไปกินกันบ้างนะครับสำหรับ chupa chups tropical fizz นี่นะครับโอ้โหใช้ได้ครับเนี่ย ถือว่าผ่านถือว่าผ่านถือว่าผ่านและตอนนี้ก็มาถึงเวลาให้คะแนน chupa chups tropical fizz อันนี้นะครับคะแนนเต็ม10ผมให้ พักจังหวะถูกครับโอ้โหเล่นมุกซ้ำๆซักๆเพื่อนๆเบื่อตายแล้วเนี่ย <laughs> ล้อเล่นครับ chupa chups tropical fizz อันนี้นะครับถ้าเต็ม10ผมให้7ละกันครับ1คือมันเป็นขนมครับเป็นขนมผมคิดว่าคือมันเอากินอร่อยก็พอถามว่ามันอร่อยไหมมันก็อร่อยในระดับหนึ่งนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเลี่ยนมากมันเป็นน้ำตาลซะเยอะนะครับไม่ต้องกินมากหรอกแค่อันเนี้ยหมดชิ้นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับคือด้วยความที่มันเป็นรสชาติที่แบบหวานอย่างเดียวครับกินไปมากๆมันก็จะเลี่ยนได้นะครับผมให้7เต็ม10ละกันนะครับโดยรวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับซองหนึ่งมี5ชิ้นนะครับก็กินได้นานพอสมควรนะครับผมไม่ได้กินทุกวันก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละไม้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็อร่อยใช้ได้ครับ รสชาติถือว่าใช้ได้นะครับผมเลยให้7เต็ม10ครับใครอยากซื้อไปกินก็ลองดูนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบรสที่มัน tropical อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ต้องซื้อกินนะครับบอกแล้วอันนี้เขาไม่ได้จ่ายแต่ถ้าใครอยากลองก็จัดไปเลยครับที่ท็อปครับอันนี้ผมซื้อมาจากที่ท็อปนะครับไม่แน่ใจว่าที่อื่นมีขายหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมอย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวตัวแสบนะครับกดติดตามผมที่ Facebook ส่วนตัวและ Instagram เลยครับนี่มีอะไรน่าสนใจอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยครับรวมถึงนักข่าวของผมด้วยครับลิงก์ใต้วิดีโอนะครับและที่สำคัญห้ามลืมเด็ดขาดผมบอกเพื่อนๆเป็นประจำทุกวิดีโอครับนั่นก็คืออย่าลืมกดติดตามนะครับ 55 Infinity ครับแล้วเรื่องอื่นที่น่าสนใจตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้นะครับอยากดูอันไหนเลือกดูเลยครับสนุกทุกอันนะครับกดไปเลยครับผมมีวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวันเลยนะครับเข้ามาดูเข้ามาติดตามกันได้นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปกินจุ๊บๆให้อิ่มหนำสำราญก่อนดีกว่านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ